ครูโลกู้ช่อง YouTube สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในการกู้ช่อง YouTube นะครับ ก็มีเคสหนึ่งนะครับทักมานะครับให้ช่วยกู้ช่อง YouTube ให้นะครับ ก็ช่อง YouTube นะครับโดนแฮ็กตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ไม่สามารถเข้าใช้งานช่องได้นั่นเองนะครับ จากที่ดูนะครับอีเมลของช่อง YouTube โดนเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แล้วก็ Google AdSense นะครับก็โดนเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เนื่องจากอีเมลในการเข้าช่อง YouTube นะครับ ก็เป็นเมลเดียวกันกับ Google AdSense นะครับทำให้ไม่สามารถเข้าใช้งานช่องได้นั่นเองนะครับนะ ก็โดนแฮ็กตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับนะ นี่คือช่องของพี่เขานะครับ ซ่อมจนพังนะครับนะ ก็คนติดตาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย กว่าคนนะครับ ไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะครับนะ ก็มีวิดีโอด้วยกัน สองร้อยสามสิบสอง วิดีโอนะครับ จากที่ดูนะครับทุกท่านนะ อีเมลน่าจะโดนเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เคสนี้นะครับ แล้วก็รหัสผ่านโดนเปลี่ยนไปนะครับ เบอร์โทรในการยืนยัน สอง ชั้นนะครับ ในการกู้คืนก็โดนเปลี่ยนไปด้วยนะครับ และก็อีเมลนะครับในการกู้คืนก็โดนเปลี่ยนไปด้วยนะครับนะ ก็เป็นช่องเกี่ยวกับ การซ่อมปรินเตอร์นะครับนะ ก็ทำมานานเหมือนกันนะครับช่องนี้ นะครับ ก็คนติดตาม หมื่นสองพัน นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับนะ ก็โดนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับที่ผ่านมานะครับ ก็ทักหาผมมานะครับ จะให้ผมช่วยกู้นะครับนะ เคสนี้ก็ถือว่า จากที่เข้าไปดูนะครับ ก็ถือว่ายากหน่อยนะครับ เพราะว่า คนแฮ็กน่าจะแฮ็กจากต่างประเทศ นะครับ ส่วนใหญ่คนแฮ็กทุกวันนี้นะครับ ก็จะแฮ็กจากต่างประเทศนะครับ จากที่สอบถามนะครับ สาเหตุของการโดนแฮ็กนะครับ ตอนนี้ยังยังไม่ทราบนะครับ ก็คาดว่าน่าจะไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ในคอมพิวเตอร์ในในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ทำให้ช่องเราโดนแฮ็กไปนะครับ ในการแฮ็กของแฮกเกอร์นะครับ บางครั้งเราจะไม่รู้เลยว่าช่องเราโดนแฮ็กนะครับนะ ทั้งที่เราไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะครับ อยู่ๆช่องก็โดนแฮ็กนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะแฮ็กในช่วงของกลางคืนนะครับ ตอนที่เรานอนนะครับนะ ประมาณ ห้าหก ทุ่มนะครับนะ ตื่นเช้ามาก็ช่องก็หายไปแล้วนะครับนะ ส่วนใหญ่จะแฮกตอนกลางคืนนะครับนะ เพราะว่าตอนที่เรานอนนะครับ เราจะไม่รู้เลยว่าคนแฮกเข้าไปทำอะไรบ้างนะครับนะ เพราะว่า ถ้าคนแฮกเข้าไปแล้วนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ เปลี่ยนอีเมลในการกู้คืนของเรานะครับ สาเหตุที่เขาแฮกไปแล้วนะครับ เขาไปทำอะไรนี้ ผมยังหาวิธีไม่ได้นะครับ เป็นว่า คนที่แฮกเขาแฮกไปแล้วเขาไปทำอะไรนะครับ ส่วนใหญ่ก็แฮกไปแล้วแล้วก็ไปปิดช่องของเรานะครับ ทำผิดกฎ ไปไลฟ์สดนะครับ ทำให้ช่องเราปิดไปนะครับนะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาแฮกไปแล้วเขาไปทำอะไร นะครับ บางช่องก็แฮกไปก็ไม่ได้ทำอะไรเหมือนกับช่องนี้นะครับเนี่ย แฮกไปก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ ไม่มีการลงวิดีโอ อ่าไม่มีการปิดช่องนะครับนะไม่ได้ทำผิดกฎนะครับแล้วแฮ็กไปก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับนะก็อีกสาเหตุหนึ่งนะครับนะก็ปัญหานี้นะครับผมกำลังทำให้อยู่นะครับก็คาดว่าจากที่ดูนะครับสามารถกู้ได้นะครับถ้ากู้ช่องได้แล้วนะครับผมจะทำคลิปมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับนะถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับก็อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับนะก็รีบทักหาผมได้เลยครับยินดีให้บริการนะครับ